มีเครื่อง
ได้กุ้งมาตั้งหลายตัวแล้วลืมกด ปลาอันนี้ปลาโอ้ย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  นี่นึกว่าแก่อีกแล้ว ปลาก็ไม่เหลือ ตกอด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 ขึ้นมาอดอดหน่อยรู้ว่าฉลาม เป็นได้แค่ไอ้กด ปรากฏว่า โอ้ น่าจะเป็นไอ้แก่อีกสักตัวเนาะ คนข้างๆมันอายนี่ นี่ ข่มขู่
บีบด้วย
เนี่ยยุกยิกยุกยิกเนี่ย ยุกยิกยุกยิก อืมเป็นไงเล่า ยุกยิกยุกยิก มันรู้แต่บ้างว่าเบ็ดใครเป็นเบ็ดใคร โม้อีกแล้ว อันนู้นก็ยุกยิกเดี๋ยวสาววันนี้ก่อนใจเย็นโอ้ พุ่งขึ้นมาดูก่อน
ไม่ได้กดทั้งนั้น
ได้ไปหลายตัวแล้วเพิ่ งกดแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาไม่ได้กด ที่ผ่านมาไม่ได้กดไม่มีกดแล้ว โอ้ได้ไปตั้งเยอะไม่ได้กดตู้ๆได้ไปหลายตัวแล้ว เหยื่อเด้งหลุดหายอีก
ได้
สังเกตเวลายก มันก็ต้องมีวิธียกแหละ ค้นหาให้ได้ ถึงจะได้กุ้ง
เคยนะนึกว่าติดต่อ แย่กุ้งไอ้แก่กิน เป็นสะบัดใหญ่เลยสะบัดคันเบ็ด ยกขึ้นมาตื้อๆนิ่งๆ พูดไม่เป็นเลย
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวอยู่ไหมอยู่ไหม เล็กมากอ่ะ หลุดไปแล้ว แม่จะโชว์เท่าไหร่ ว่าของเขาดี เล็กเกิน แต่ยังไงเนี่ยกุ้งอะไรนะกุ้งกระป๋องอะไรนะ ไปเดินหน้าไปดีกว่า ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดตอนยกดูดิ โอ้โหยังใหญ่เลย
ไม่เข้าปากเกี่ยว เกี่ยวโคนกล้าม
เกี่ยวโคนกล้ามขึ้นมานี่ ไม่ได้เข้าปากเห็นไหมดูดิ เนี่ยกล้ามมันเกี่ยวโคนขึ้นมาเฉยเลยเนี่ย โอ้โหตัวนี้สองขีดอุ้ยสองขีดกว่า
ที่บ้านเขาเรียกกระเบน
<laughs> นึกว่ากระเบนกิน โอ้นี่ สองขีดกว่าตัวนี้ ใหญ่เลย เนี่ยได้เป็นตัวที่สองแล้วเนี่ย นี่ดูดิตอน ตอนมันยกตอนยกขึ้นมาลืม ไม่ได้กดไอ้นั่นไว้ เนี่ย ดูดิกุ้งไม่กินก็เกี่ยวติดนะฮะ ไอ้แก่ตัวเมื่อกี้ก็เกี่ยว เกี่ยวกล้ามขึ้นมาเฉยไอ้นี่ก็เกี่ยวโคนกล้ามขึ้นมา อืมเบ็ดเขาดีอ่ะโมอีกแล้ว เบ็ดไม่ดีเกี่ยวไม่ได้อ่ะจะบอกให้ <laughs>
เดินผ่าน
โอ้ โมไม่เลิก สงสัยมันเดินผ่าน <laughs> ไม่ได้กินเหยื่อ
เยอะ
ฟุก เกี่ยวขาเกี่ยวกล้ามขึ้นมา
คนใช้คำว่าทุกข์
มันฟุกจริงๆ ฟุกด้วยเบ็ดมันดีด้วย <laughs> ไม่ผล เนี่ยเบ็ดมันดีเบ็ดมันดีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แต่แต่แต่ตัวไม่ใหญ่อะตัวเล็ก
ปาก
แต่ก็สวยละ แต่สวยงามนี่สวยงามตัวนี้
เข้าปาก
ตัวนี้เข้าปาก ตัวนี้กิน
ติดซะ
ตัวเมียตัวเมีย โอ้ย ดู ไปหยิบเบ็ด มันไวจริงๆเลย มันงับปั๊บโอ้โหถึงกับเลือดเลย เนี่ยตัวเท่านี้ กัดเลือดเลยนะจะบอกให้
กัด
หนีบมันหนีบ
กัด
ดูดิ นี่เอาโมเนี่ยบีบเบาๆเนี่ยเลือดท่วมเลย นี่แหละเลือดออก
กุ้งกัด
กุ้งมันกัด ไก่มันหนีบ
แล้วไปดึงมันทำไม มันหนีบแทนที่จะหันมาให้ดึงออก
มันมันมันหนีบเข้าไปแล้วเข้าเนื้อไปแล้วรู้สึกได้เลยว่าเลือดแน่นอน
แล้วมันดึงขึ้นไป
ก็โมโหไงดึงไปเลย เจ็บแล้วสะใจ โรคจิต
เฮ้ยกุ้งกินลึก
เนี่ย
เอ๊ะข้างในเงียบเลยไม่เห็นเลยสามคันเนี่ยนิ่งกิ๊บ
ไม่หรอกเดี๋ยวมันก็กิน
ก็นั่งตกบนเรือแต้ม ไม่ตื้นๆเนี่ยไม่ที่
มันไม่ค่อยกินเลย มันจะปวดนะเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คนแล้ว
ต้องจะกดเมื่อกี้
ด้วย
ได้ไหม
ได้ อ้าวหลุด
รถโช
โอ้ย
โอ้ยขี้โม้เอ้ย
อันเนี้ยกินจริง
ไปไปนะลุงเหน่งหิวข้าวลุงเหน่งกลับบ้านก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ มองเห็นหน้าลุงเหน่งไหมนะ มันตึ๊บตื้อ
เก็บมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
มันน่ารักดี
เก็บมาทำไมก็ไม่รู้
<laughs>
ยกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับกันเด้อ มื้ออื่นค่อยพอกันใหม่เด้อมื้อนี้สิเมื่อบ้านแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับการติดตามรับชม มื้ออื่นค่อยพอกันใหม่เด้อมื้อนี้บ๊ายบาย สวีดัสสวัสดีครับ มาสรุป อ้าวข้างไหนเนี่ย <laughs> มาสรุปหน่อย อืม หนึ่งแก่ สองแก่อันนี้กล้ามเดียว แต่ตัวนี้ใหญ่ อันนี้สามแก่นี่ก็ตัวใหญ่ สี่ไอตัวนี้ตัวเหลือง ทีนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งนาง แล้วก็กุ้งไซส์ตกปลากระพงไอ้นี่ก็กุ้ง ไอเหลือง ไอเหลืองขีด เอาลงมารวมเลยทีเดียวหมดเรื่องไป จับเออ มันไม่ค่อยออกมันติดขา
ตายเยอะเนี่ย
หืม
ตายเยอะ
เยอะกี่ตัว ตายทัดที่ไหน
นี่
เออ ตายออกตายออก เออตัวนั้นตายตัวนั้นยัง ตัวนี้ยัง <laughs> โดนหลอก เกือบแต่ยังไม่ตาย ออกไปเลยมันเพลียแล้ว สรุปก่อน
โอเค
ได้มากี่ตัวเนี่ย
ยี่สิบกว่า
นี่กี่ตัวประมาณ ได้ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าตัวรวมๆแล้ว ดูเหมือนเยอะเนาะแต่นี้ว่าตัวใหญ่มันเยอะไงตัวใหญ่มัน เนี่ยหลายตัวเนี่ยสามสี่ตัว นี่ ตัว นี่กล้ามเดียว
สี่
โอเคครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ บ๊ายบาย